สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ที่ปลูก Colocasia ทุกทุกท่านกันเลยทีเดียวเชียวทั่วประเทศไทย วันนี้ผมจะ มาแจ้งบทสรุป เกี่ยวกับอาการไวรัสขนนก ซึ่งผมได้ทดลอง มาประมาณสองอาทิตย์ กับตัวนี้ ผมสั่งให้โรงงานผลิตพิเศษขึ้นเป็นสูตรพิเศษ ที่แจ้งว่าไวรัสขนนก มีคนบอกว่ารักษาไม่ได้ต้องตัดทิ้ง ต้องตัดทิ้งหรือถอนทิ้งเอาไปทิ้งไกลๆแปลงปลูกเพราะมันจะลามไปติดที่อื่นไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบทสรุปเป็นไง ของผมปลูกบูฮาวายไว้ต้นนี้ ตั้งแต่สามคลิปที่ถ่ายส่งมา ทุกคนคงได้ดูกันแล้ว ถ้าอาการไวรัสที่เป็น รักษาไม่ได้ใบใหม่แตกออกมามันจะไม่หาย และมันก็ยังจะเป็นอยู่เรามาดูใบใหม่ที่ผมให้ทุกคนรอดูนะครับ อาการเป็นไงบ้างนี่แหละคืออาการมันหายแล้วสรุปคือมันแก้ไขได้ ใครที่มีปัญหาอยู่ ลองดูเห็นคลิปนี้แล้วจะเอายังไงต่อ ไม่ใช่แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกต้นหนึ่ง Black Beauty นี่ก็เป็นไวรัสเหมือนกันผมทดลองยา ดูนะครับอันนี้ใบเก่า เห็นไหม แล้วใบที่เป็นอีกสองใบผมตัดทิ้งไปแล้ว นี่คืออาการไวรัสขนนกหรือไวรัสโมเสก แล้วเรามาดูใบใหม่ล่าสุด หลังจากใช้ตามวิธีที่ผมใช้ ไปสองอาทิตย์ ดูนะครับใบใหม่ไม่เป็นแล้วแสดงว่าอาการมันหาย ผมบอกให้ได้เลยว่า ตัวนี้ work ใช้ได้ คอยติดตามกันให้ดีๆ ผมว่ามันหายแน่นอน